สาวแซออหญิงฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน
วันนี้อ้อเข้ามาหาเห็ดค่ะ เห็ดสมองวัว มาชมกันเลยนะคะว่าอ้อจะได้เห็ดเยอะไหมวันนี้
เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อ้อเข้าป่านะคะ หาเห็ดสมองวัวอีกแล้วค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมีไหม มาลุ้นกับอ้อเลยค่ะ ว่าวันนี้ <laughs> อ้อจะเจอเห็ดอีกไหม ตามกันมาเลยนะคะ ทุกๆคนค่ะ ตามมาค่ะ วันนี้เราเข้าป่าเห็ดเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแครอทให้กวางนะคะ มาล่อกวางเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเห็ดกันเลยนะคะ ป่าตรงนี้นะคะ ที่เราเคยมาเก็บเห็ดเหลือง ทุกๆคนคะอ๋อเจอแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ดูหน้าอ้อก่อนดีใจมากเลย นี่ค่ะอ้อเกือบเหยียบเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดำๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะอ้อคิดว่ามันเป็นอันนี้ค่ะ เพราะว่ามันร่วงลงมาเนาะมันคล้ายกันมากเลย โอ้ยดีใจมากเลยวันนี้ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าอ้อจะได้เจอนะ มาดูกล้องหลังกันเลยค่ะ ทุกๆอ่าทุกๆคนค่ะอ้ออ้อเจอดอกแรกค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้ยเป็นบุญตามากเลยค่ะ เกือบจะเหยียบเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเขาดอกเป็นดอกยังไง นี่ค่ะ คนคะเป็นเหมือนสมองเลยนะคะ โอ้ยอ้อดีใจมากเลยค่ะ เห็นเห็ดครั้งแรกนะคะ เห็ดหมอเรียวนะคะ เห็ดสมองค่ะ นี่ค่ะ เหมือนสมองไหมคะโอ้ยดีใจมากเลยค่ะ เห็นเป็นแบบนี้ค่ะ เขาตัดขาแบบไหนนะคะ นี่แบบนี้หรือเปล่าคะอือหือนี่ค่ะ ทุกคนคะ เห็ดหัวสมอง ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ได้เห็นดอกแรก เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงนะคะ ว่าเราจะมีอีกไหม แฟนบอกว่าให้หาตามถนนนะคะ เราเจอดอกนึงแล้วค่ะ เราก็ดอกสนนะคะ เขาร่วงนะคะ เม็ดสนเขาร่วงเราจะเจอไหมคะ ตามกันมาเลยนะคะ ดำๆนะคะ มองหาดำๆก่อนค่ะ อุ๊ยนั่นค่ะอะไรดำๆค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ๊ย ใช่ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ว้าย เยอะจังเลยค่ะ ว้าย นี่ดอกสีดำค่ะ สวยด้วยนะคะ ว้าว เว้ย ดีใจมากเลยค่ะ ก็ถ่ายรูปก่อนนะคะ โอ้ยนั่น นี่ก็ดอกเล็กค่ะโอ้ยเราดีใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ว้าว เดี๋ยวก่อนมองหากองกลางก่อนมันเหมือนไอ้นี่ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหม เดี๋ยวอ้อหยิบขึ้นมาดูนะคะทุกคนค่ะ ว้าว วิ ขามันขาดไหมคะ ว้าวทุกคนคะเห็ดดอกใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยเห็ดหัวสมองค่ะ อุ้ย เหมือนจริงๆเลยนะคะทุกคนคะ มันก็มีดอกเล็กอีกนะคะ นี่ค่ะดอกเล็กค่ะ เอ้ยนี่ดอกเล็กน่ารักมากเลยค่ะ ว้าว ว้าววันนี้อ้อได้สามดอกแล้วนะคะ วิดีใจมากเลยค่ะมาครั้งแรกก็ได้เลยค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นมาก เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกนะคะ ว่าเราจะได้เห็ดอีกไหม เดินตามอ้อมาเลยนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นค่ะ แฟนบอกว่าให้เดินหาตามรอยรถนะคะ เดี๋ยวเจอดำๆเราก็ต้องต้องมองๆก่อนค่ะ มองหาดำๆนะคะ กลัวจะเหยียบเขาค่ะ เราเจอกลุ่มหนึ่งแล้วเราน่าจะเจออีกนะคะทุกคนคะ เฮ้ยทำไมอ้อตื่นเต้นขนาดนี้ค่ะ เฮ้ยนั่นค่ะดำๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะดำๆค่ะเฮ้ยทางนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะดำๆค่ะ เห็นไหมคะดอกดำๆค่ะเต็มพื้นเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะ นี่นี่ดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะอีกสองดอกค่ะเป็นสี่ดอกแล้วค่ะว้ายฝั่งนี้ก็มีค่ะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยเคยเห็นครั้งแรกที่เห็นเยอะขนาดนี้ อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้อยู่เป็นกลุ่มเลยนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ ว้าวอันนี้ดอกเล็กๆเขาติดนิ้วด้วยนะคะ ว้าว แสดงว่าป่านี้ต้องมีเยอะแน่เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อเก็บก่อนนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ อ๋อได้เห็ดมอเรียลแล้วค่ะ เห็ดหัวสมองนะคะ เยอะด้วยค่ะ ดีใจก็ ดีใจ ครั้งแรกนะคะที่อ้อได้หาเห็ดแบบนี้ค่ะ เราก็ เราก็ไม่รู้ว่าป่าก็เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะว่าอ้อจะเจออีกไหม อ้อเดินมาตามทางนะคะ เรา เดินมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้เจอเลย เลยค่ะ เราก็ ก้มๆมองๆหานะคะ เพราะว่าเขาเป็นออกสีน้ำตาลดำๆค่ะ อุ๊ย อันนี้ใช่ไหมคะ ดำๆค่ะ น้ำตาลน้ำตาล อุ๊ย อ้อเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ ว้าว ค่ะเขาไม่ค่อยมีนะคะทุกคนค่ะ มีนิดนึงค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ ฝั่งนี้มีดอกเดียวเนาะ เดินตามทาง เผื่อจะมีค่ะ ปีนี้อ้อรู้ป่าแล้วค่ะว่าเขาออกแบบไหน เดินมาเรื่อยๆฝั่งนี้ไม่มีเลยค่ะ อุ๊ย อ๋อเจอแล้วค่ะ ดอกนึงค่ะ เห็นไหมคะ เขาอยู่ดอกเดียวค่ะ นี่ค่ะ เขาอยู่ดอกเดียวโดดๆ เขายังไม่มีเพื่อนนะคะ วันนี้อ๋อได้หลายดอกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆกันเลยค่ะ กล้องอาจจะไหวหน่อยนะคะอ้อ ตาอ้อก็สอดส่องหาแต่เห็ดค่ะ ไม่ได้ดูมุมกล้องเลยว่าอ้อจับกล้อง โอเคไหม เราเดินตามทางมาค่ะ รอยทางรถเก่านะคะ อ๋อเห็นอะไรดำๆก็สะดุดตามากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ มันเป็นรอยต้น อันนี้ค่ะ ต้นสนที่มันหล่นลงมาเนาะ นี่ค่ะดำๆค่ะ อ๋อก็คิดว่าเห็ด ถ้าออกแบบเป็นดำๆแบบนี้ คงจะดีนะคะนี่ค่ะ ไม่ใช่เห็ด ทุกคนคะ อ้อเจอแล้วค่ะ อ้อเดินผ่านมา อ้อไม่เห็นนะคะ เกือบเหยียบเขาเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าอ้อเหยียบไปเลยเหรอคะ นี่ค่ะ เกือบเหยียบหรือเหยียบไปแล้วไม่รู้ค่ะ สามดอกติดกันเลยนะคะ ดอกเขาจะเป็นลักษณะนิ่มๆค่ะ ข้างใน อันนี้เป็นกลมๆนะคะ อันนี้เหมือนโดนเหยียบไปแล้วอะ เขาอัศจรรย์มากเลยนะคะ นิ่มๆ เหมือนเห็ดหูหนูเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย อันนี้แตกเสียดายมากเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคนคะ ตอนนี้อ้อเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ ดำๆนี่ค่ะ เราก็เดินมาไกลมากเลยค่ะ เพราะว่า เห็ดชนิดนี้หายากนะคะ เห็ดสมองวัวแล้วก็เขามีพิษค่ะ เราก็ต้องต้มหลายๆน้ำถึงจะกินได้นะคะ ในห้างไม่มีขายแล้วค่ะ เขาว่าเป็นพิษอันตราย ถึงตายได้ค่ะ ถ้าคนทำไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ เขาจะเหมือนเห็ดหูหนูนะคะ นิ่มๆ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เขาจะ ออกตาม รอยรถ อย่างที่ ไปดูคลิปคนอื่นเขาค่ะ เขาบอกว่ามันออกตามรอยรถ ใช่จริงๆค่ะ อ๋อเห็นอะไรดำๆอีกแล้วค่ะ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะ <laughs> สีน้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ สองดอกนะคะ นี่ค่ะ เห็ด เฮ้ยอ้อก็ ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของอ้อเนาะ อ้อตื่นเต้นจริงๆค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อีก อีกดอกหนึ่งค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนสมองจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะ เขาออกตามรอยรถจริงๆนะคะ นี่ค่ะใหญ่ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆกัน สวยๆ ตื่นเต้นยิ่งกว่าเห็นเห็ดเหลืองอีกอะค่ะ เพราะว่า ออก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองเมืองนอกเนาะ เดือนนี้ค่ะ ออจะมาเดือนมิถุนา ส่วนมากค่ะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้ขึ้นแล้วค่ะ เขาจะขึ้นเป็นหน้าหน้าเขาค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ ตรงนี้ได้สี่ดอกนะคะทุกคนค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกทางนึงนะคะว่าเราจะมีไหม มาลุ้นกับอ้อต่อนะคะ อ้อเดินมาเจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนคะ สีน้ำตาลเข้ม อยู่ในก้อนหินนะคะ โอ๊ะ หัก เขาเบาบางมากเลยค่ะ เดินหาค่อนข้างยากนะคะ เห็ดแบบนี้ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับ ต้นสนที่เขาหล่นลงมาค่ะ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย เราก็จะไม่เห็นเขาแล้วก็เหยียบเขาได้ง่ายนะคะ ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนเห็ดอะค่ะ น้ำตาลน้ำตาลแต่ไม่ใช่นะคะ เมล็ดสนที่ร่วงลงมาค่ะ อ้อมองหาตาม เห็ดเหลืองที่อ้อเคยหานะคะ แล้วก็ เจอเห็ด สมองวัว ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ ดอกเดียว เราค่อยๆเก็บนะคะ เขาเบาบางมากเนี่ย อันนี้ขายาว ดอกแรกนะคะที่เจอขายาว นอกนั้นมีแต่ ขาสั้นๆค่ะ ก็จะตัดขาออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดขาออก ได้แล้วดอกหนึ่ง เราไม่เจอเป็นกลุ่มเหมือนเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเดินหากันต่อเลยค่ะ ออมองเห็นเห็ด มันก็ สังเกตยากนะคะ ออก็จ้องจ้องมองมองจ้องมองว่า มันเป็นไอเนี่ย มันเป็นลูกสนหรือว่ามันเป็นเห็ด นี่ค่ะ เป็นเห็ดจริงๆค่ะทุกคนคะ มันสังเกตยากค่ะ แล้วมันก็จะ คล้ายๆกับไอ้นี่ค่ะ มองไกลๆค่ะ เราก็สังเกตยากนะคะ อ๋อลืมบอกไปว่าเห็ด อ่าที่ภาษาฟินแลนด์เขาเรียก korvasieni ค่ะ โกโรวะแปลว่าหูนะคะ เซียนี่แปลว่าเห็ดค่ะ อันนี้ขาสั้นอีกแล้วค่ะ เราเจอดอกเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาถังน้อยมาคิดว่าไม่มีค่ะ ได้เกือบเต็มถังเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าทุกคนไม่เคยหาเห็ดชนิดนี้ ให้ทุกคนเดินหาตามรอยรถนะคะ เขาจะออกตามนี้ค่ะ เพราะว่าอ้อสังเกตแล้วว่า ตามที่ทางป่าลับๆอ้อไม่เจอเห็ดเลยค่ะ ส่วนมากจะเจอแต่ทาง รอยรถเก่านะคะ ตรงนี้เป็นสีออกดำๆนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ขาหักอีกแล้วค่ะ <laughs> ขามัน นิ่มๆค่ะ ออก อ้อจะบดให้ดูนะคะอ๋อนี่ค่ะ เขาจะเป็นเหมือนเห็ดหูหนู นิ่มๆเหมือนยางเลยนะคะ เราเก็บเห็ดไม่ได้ขาเลยค่ะ วันนี้อ้อก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เห็ดสมองวัวเยอะมากๆเลยค่ะ สมดั่งใจที่อ้ออยากเจอนะคะ เราได้กองนึงเต็มๆเลยค่ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ